ความมันกำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้งนะครับ หลังจากฟอร์ดปล่อยทีเซอร์กระบะโฉมใหม่ All New Ranger 2022 ชูจุดเด่นที่ความแกร่ง พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน โดยปกติแล้วกระบะฟอร์ดมักจะมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่นำหน้าคู่แข่งอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย ฟีลลิ่งในการขับขี่ โดยฟอร์ดกล่าวว่า All New Ranger จะเป็นปิกอัพที่แข็งแกร่งที่สุด มีความสามารถมากที่สุด การเชื่อมต่อมากที่สุด และมีความอเนกประสงค์ที่สุด ทั้งหมดจึงเป็นอาวุธที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งในตลาด ฟอร์ดยังคงคอนเซปต์การลุยสุดแกร่งเช่นเดิม จะเห็นได้จากทีเซอร์ที่ปล่อยออกมา จะมีระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลัง ซึ่งผ่านการทดสอบมาอย่างหนักหน่วง ในภูมิประเทศที่มีความหลากหลาย ทั้งกรวด ทราย หินและหิมะ เชื่อได้ว่าจุดเด่นสำคัญของ Ranger Next Generation จะต้องมีจุดที่เหนือกว่าคู่แข่ง และแปลกใหม่ในตลาด ซึ่งลูกเล่นต่างๆในกระบะของ Ford โดยเฉพาะตลาดอเมริกา ถูกถ่ายทอดสู่ All New Ranger ไม่มากก็น้อย และยกระดับมาตรฐานกระบะขึ้นอีกขั้น อย่างที่เคยทำมาแล้วในเจเนอเรชันปัจจุบัน สำหรับตลาดปิกอัพในเมืองไทย หากไม่นับรวมทาทาซีนอน กระบะ Ford Ranger คือโมเดลที่มีอายุมากที่สุดในกลุ่ม หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในโลกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็ยังมีจุดเด่นหลายด้าน เนื่องจากตัวรถมีการอัปเดตตลอดเวลา จนมียอดขายเป็นอันดับ 3 ในกลุ่ม เป็นรอง Isuzu และ Toyota เท่านั้น แน่นอนว่าการมาของ All New Ford Ranger หากหวังจะแทนที่เจ้าตลาดทั้งสองค่าย ยังคงเป็นงานยากเกินไปของ Ford นะครับ แต่เชื่อมั่นว่าความน่าสนใจของกระบะ Ford รวมถึงความสดใหม่ของโมเดล จะมีผลต่อการแย่งยอดขายจากเจ้าตลาดได้เช่นกัน นอกจากนี้ Mitsubishi Triton Nissan Navara รวมถึง Mazda BT-50 น่าจะได้รับผลกระทบไม่น้อยเช่นกัน ทางด้านตลาดออสเตรเลีย เป็นประเทศที่ Ford เลือกวิจัยและพัฒนากระบะรุ่นใหม่นี้ Ford Ranger มียอดขายเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม อันดับ 1 คือ Toyota Hilux ซึ่งสองค่ายมียอดขายใกล้เคียงกันในแต่ละเดือน บางเดือน Toyota เสียแชมป์ให้กับ Ford ก็มีมาแล้ว ดังนั้นการมาของ Ranger Generation ใหม่ จะเป็นปิกอัพที่น่ากลัวสำหรับ Toyota อย่างแน่นอน สื่อออสเตรเลียกล่าวว่า All New Ford Ranger โฉมใหม่จะเปิดตัวปลายปี 2021 นี้ สำหรับเมืองไทยน่าจะมีการเปิดตัวตามหลัง คือในช่วงต้นปี 2022 ทุกคนอยากเห็นอะไรในกระบะ Ford Ranger โฉมใหม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะ ออปชั่น หรือรวมไปถึงการบริการหลังการขาย ดีเฟกต์ของตัวรถ และการแก้ไขปัญหา แสดงความเห็นใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เผื่อเสียงของท่านจะได้ยินไปถึง Ford